จากตุลา
เป็นอย่างเวทีรัตนศิลป์จังมีโค้งดีค่ะพี่น้องคะ
เราเอาพี่น้องเขาฟังได้ละ
โค้งก็คือตั้งตั้งแต่ก่อนคือเฮากะไปกราบไปไหว้
หลวงปู่
หลวงปู่เพราะว่า
อืม
ตั้งแต่ก่อนหมอลำสิมีค่ายอ้อเด้ค่ะพี่น้องสิมีค่ายอ้อแต่สมัยพ่อแม่เฮาลำมาสิมีเหล่าป่องไข่หน่วย
อืม
ผ้าขาวแพรว่าแล้วก็สิมี แบบหลายๆอย่าง
หลายๆอย่าง
มีหวีมีแปร
อืมหลายอย่างมี
อืม
มีหลายอย่างเป็นค่ายอ้อมาตั้งแต่สมัย
ตั้งแต่บ่แม่นรุ่นลูกบ่แม่นรุ่นลูกรุ่นครูบาอาจารย์เพิ่น
พ่อแม่ครูบาอาจารย์แม่นค่ะแต่ว่า ตัวเจี๊ยบเองก็ยังเกิดบ่ทันแต่ว่าก็ฟังต่อๆจากพ่อแม่เว้าสู่ฟังมา
อืม อืมมันอยากฟังเอา
ฟังค่ะ
ให้มันฟังอยู่นี่แล้ว
แล้วที่นี่ ก็พ่อออกพ่อออกงานไปกะตอนนั้นพ่อวินเนาะเป็นโตตลกเฮาเพิ่นเป็นโตตลกเฮาโตตลกชื่อดังในสมัยที่พ่อแม่เป็น
จ้า สมัยนั้น
พระเอกนางเอกค่ะ
สมัยแต่หมู่เฮาเป็นเด็กน้อย
เรา ในค่ายออกก็สิมีเหล้าแล้วก็สิกินทุกมื้อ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 จนแบบ สิเอิ้นว่าติดบ่ฮึ
ให้ว่าติดซะ
จ้า
คันบ่ได้กินบ่
เอิ้นเอิ้น
เพิ่นบ่ติดเพิ่น
ได้
ว่าติด
บ่ติดแต่เพิ่นเลิกบ่ได้
ขั้นขั้นกินขั้นบ่ได้กินก็คือสิขึ้นเวทีบ่ได้เราก็เลยมันก็เลยพ่วงมาถึงสุขภาพนำ
อืม นี่ล่ะ ตั้งแต่สมัยแต่กี้แต่โดนแล้วแต่พ่อลูกว่ามันรุ่นลูก
แม่นค่ะ พ่วงมาถึงสุขภาพนำก็เลยแบบพ่อ เว้าเว้ารวบรัดเนาะค่ะเพราะว่าผู้ใดที่ได้ฟังแม่ ก็คือจ้าแม่เคยเว้าเรื่องนี้สู่สู่พี่น้องฟังอยู่ค่ะ
เคยเว้าอยู่ อืม
ก็เลยมี ตอนนั้นมีคนมาบอกว่ามีมีพระธุดงค์เพิ่นมา
อืม
มาจำพรรษาอยู่วัด
อยู่บ้านบ้านคอ
จ้าอยู่วัดป่าบ้านค้อ
บ้านสันติธรรมนี่แม่จ้าพี่น้อง
เพิ่นเบิ่งดวงแม่นแม่นว่าซั่นหมู่เจ้าไปเบิ่งเด้อว่าซั่น ก็ โดยความฟังเพิ่นมากก็เลยเกิดเลื่อมใสศรัทธาก็เลยไปกราบ ไปกราบไปขอพรเพิ่น
ถ้าเรา คันอยากออกมึงต้องอยู่เฉยๆ
กับพ่อแม่ไปตอนนั้น บ่รู้เจ็บบ่ทันเกิดดอกตอนนั้น
อุ้ยมันเบิ่งหน้าตัวคัก
หรือสิน้อยๆอยู่เนาะ
ที่น้อยๆอีหลาน้อย
น้อยๆอยู่
น้อยๆ
ยังยังเป็นเบียอยู่
ไม่ได้เกิดไปตอนนั้น
<coughs> แม่นิดก็มาอยู่
เกิด
โอ้ไม่ได้เกิดแล้ว
แล้ว แม่นิดอยู่นำตั้งแต่
แม่แม่เกิดเป็น
จำความใดก็เห็นโลดเพิ่นก็มาเลี้ยง
ตั้งแต่ไอ้เจี๊ยบกูละเล่นบ่นอนกับไอ้ชาติปุ่นเล่นบ่นอนเป็นเด็กน้อย
จนได้มาอยู่นำกัน พอไปหาหลวงปู่ไปกราบเพิ่นก็เลยว่าบ่ให้เฮาเอาไข่โอคือเอาทุกสิ่งทุกอย่างคือไปมอบเขาไว้ให้เหลือแต่สวดมนต์ไหว้พระสวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็น ไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เฮาธรรมดา ขั้นไปงานก็ขอจากเจ้าภาพก็คือธูปกับเทียนกับดอกไม้ บูชาขันห้าขันแปดแค่นี้ค่ะไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือสวดมนต์เช้าแลงแค่นั้น
จ้า
เพิ่นก็เลยบอกว่าเวทีน่ะอยากให้เป็นโค้งบ่ว่าสิรูปเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปแบบใดต้องมีโค้งเพราะหยัง
เป็นหยังกะตา
คือเป็นการตุ่มหมู่ตุ่มพวกตุ่มสมาชิกตุ่มพี่ตุ่มน้องคือโค้งแม่นสิแม่นสิไปไกลปานใดอยู่ไสก็คือโค้งต้องมีมือไว้โค้ง
ใส่โง่กลับมา
โค้งมาหากันหยังเสียค่ะพี่น้องมันเป็น
ความหมายของเพิ่น
มันเป็นความหมายเป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะว่า แต่จำความได้เฮียนก็บ่ขาดคนจักเทื่อพี่น้องค่ะสิอยู่นำกันแบบหลายๆสิบ่มีโอกาสได้อยู่แต่ถ้าเฮียนพ่อแม่ลูกจักเทื่อสิมีก็สิมีสมาชิกมันก็เลยกลายเป็นเป็นความผูกพันว่า เฮือนเฮาสิเป็นครอบครัวใหญ่ๆคันสมาชิกกลับบ้านหมด เกิดความเงียบเหงาเกิดความคิดฮอด คิดฮอดผู้นั้นคิดฮอดผู้นี้มานั่นฮอดยามซ้อมแท้น้อผู้นั้นผู้นี้คือนั่นมาแท้น้อคือมันก็เป็นความผูกพันกับซ้ำซ้ำเฮือนเดียวกัน แม่นบ่ได้เป็นพี่เป็นน้อง ถีบหัวยันตีนกันออกมาขออนุญาตเด้อค่ะเว้าแบบ
เออก็แบบ
บ้านเฮา
ก็มีความคิดฮอดอืม
บ่เป็นบ่เป็นพี่น้องถีบหัวยันตีนแต่ด้วยความที่ว่าเฮาได้มาอยู่นำกัน
อยู่นำกันผูกพันกัน
ร่วมสุขร่วมทุกข์หนาวก็หนาวนำกันร้อนก็ร้อนนำกันพอฝนทุกสิ่งทุกอย่างคือเฮาประสบพบเจอด้วยกันก็เลยกลายเป็นความแบบ
อืม
ฮักผูกพันคือพี่คือน้องแต่ก็บ่มีโอกาสได้เว้าความรู้สึกส่วนตัวกับ
อืม
อ้ายพี่น้องๆสมาชิกทุกท่าน
อืม
ว่าเฮารู้สึกแบบใดจังซี่นะคะแต่ว่าก็ถือโอกาสเว้าสู่พี่น้องฟังนำว่าฮัก
อืม
สมาชิกทุกคนที่เขามาอยู่ที่เขามามีส่วนร่วม ในในการขับเคลื่อนในการสร้างสรรค์ผลงานของรัตนศิลป์อินตาไทยราชฮักสู่ผู้สู่คนแม่นสิหรือผู้ที่เคยอยู่นี่ออกไปแล้วเพิ่นไปได้ดับได้ดีเฮาก็ดีใจนำ
เอาก็ยินดีนำ
คือเฮาก็ดีใจนำอย่างน้อยๆช่วงหนึ่งในชีวิตเพิ่นยังมีโอกาสมาร่วมงานกับเฮามาสร้างสรรค์ผลงานมาอยู่ร่วมสุขร่วมทุกข์กับเฮาแต่ว่า
ก็เคยร่วมงานกัน เออ
ด้วย แบบว่าการดำเนินชีวิตของคนเฮาสิอยู่นำกัน
อืม ตลอดไปมันก็บ่แม่น
ตลอด มันก็เป็นไปบ่ได้ทุกคนก็ต้อง
จ้า
ก็ต้องเวียน
มันก็ต้องมีการไป
เวียนเข้าเวียนออกเปลี่ยนไปตามตามพรหมลิขิตก็ว่าได้ค่ะพี่น้องคะเพราะ
อืม อืม แต่ว่าพรหมลิขิตซะเนาะอืม
ทุกคนต้องต้องเดินทางตามพรหมลิขิตบ่รู้พี่น้องสิสิคิดคือเจี๊ยบบ่
อืม เออ
แต่ว่าเจี๊ยบก็คิดแบบนี้ว่า
มันต้องเป็นจังซั่นอืม
ทุกคนก็เดินตามพรหมลิขิตที่เบื้องบนเพิ่นขีดเส้นให้เฮาเดิน
อืม อืมแม่น
ว่าเออเฮาสิแบบ ว่าผู้นั้นผู้นี้ต้องอยู่กับเฮาไปตลอดมันก็เป็นไปบ่ได้แต่เฮาก็ดีใจว่าครั้งหนึ่งในในช่วงชีวิตน้องคนนั้นคนนี้เคยมาอยู่นำเฮาเคยมาร่วมสุขร่วมทุกข์นำเฮาเคยมาสร้างสรรค์ผลงานซอย
ค่ะ อืม อืม กินอีกแล้ว
ก็คือดีใจขั้นสมมติว่าเพิ่นออกไปเพิ่นไปพ้อสิ่งที่ดีเพิ่นเจริญรุ่งเรืองคือเฮาก็ดีใจนำคนที่เฮาอยู่เบื้องหลัง
บ่ย่างดอก ค่ะ ยินดี
แล้วก็น้องๆที่อยู่นำกันก็คือ
เออ
ก็ฮักฮักทุกทุกท่านทุกๆแผนกทุกคนมีความหมายเบิดจากคอนวอยแดนเซอร์โชเฟอร์ทุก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 แผนกบ่ว่าทีมเบื้องหน้าเบื้องหลังก็คือทุกคนมีความสำคัญหมดเพียงแต่แค่ว่า
อืม เออ อืม
มันคนละบทบาท
มันคนละบทบาทมันเป็นวัฏจักรของหมอลำอืมมันเป็นวงเวียนของหมอลำ
ก็เลย เราที่นี่เฮาอยู่กับคนส่วนหลายเพิ่นก็เลยมีการว่า
อืม
ต้องมีการสวดมนต์ไหว้พระมีกฎมีระเบียบเพราะว่าเฮาอยู่นำคนหมู่มากคันเฮาบ่มีกฎมีระเบียบมันก็สิ
อืมเป็นไปบ่ได้
มันก็สิขาดความสงบไปจักหน่อยเราก็ต้องดึงน้องช่วงชีวิตหนึ่งที่ได้มาอยู่รัตนศิลป์เฮายังได้พาสวดมนต์ไหว้พระ
อืม แม่นอยู่ จ้า
พาแบบ ให้ บ่ว่าปัญหาชีวิตเฮาสิพ้อแบบใดแต่คันเฮามีการได้เข้า
เอาอัน
สวดมนต์ไหว้พระฟังเทศน์ฟังธรรมเฮาสิมีแนวยึดเหนี่ยวในใจเฮาสิมีสติในการใช้ชีวิตแบบเนี้ยค่ะพี่น้องคะบ่ว่าบ่ฮู้บ่ว่าเฮาสิพบประสบพบเจอกับสถานการณ์แบบใดในชีวิตประจำวันแต่คันเฮามี
ไม่มีแนวยึดมีสิ่งยึดเหนี่ยว จ้า อืม
มีสิ่งยึดเหนี่ยวในใจเฮาสิมีสติในการใช้ชีวิต เรากะ การมีสติอาจสินำพาให้เฮาผ่าน
ของเฮาเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงาน
ผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้
แม่นพี่น้อง
หลวงปู่ก็เลยบอกว่าให้เฮานี่มีโค้งบ่ว่าเฮาสิเปลี่ยนแปลง รูปแบบเวทีไปแบบใดก็ขอให้โค้งโค้งไว้เด้อเพื่อที่สิได้ตุ่มหมู่ตุ่มพวกตุ่มสมาชิกตุ่มพี่ตุ่มน้องไว้ บ่ให้ถิ่มกันจังซี่แหมค่ะพี่น้องค่ะก็เลยยึดติดตรงนั้นมาเป็นเอกลักษณ์ของเฮาก็ว่าได้ว่า
ก็เลยเป็นที่มาของโค้งแม่นบ่ล่ะ
บ่ว่าเฮาสิมีสามโค้งสองโค้งหนึ่งโค้งอย่างน้อยๆเฮาก็ต้องมีโค้ง
ก็ขอให้มีโค้งไว้
เพื่อที่สิตุ่มเอาหมู่เอาพวกเอาวงเอาคณะเอา โอบอุ้มกันไว้ตลอดทั้งตุ่มพี่ตุ่มน้องนำค่ะพี่น้อง <laughs> ก็สิประมาณนี้
อันแล้วก็อีกนัยยะหนึ่งเนาะแม่นิดแม่บางสี่โค้งมันคือความหมายว่าความอ่อนน้อมถ่อมตน
จ้า
ความโค้งโค้ความความแบบโค้งคำนาเป็นสินะความอ่อนน้อม
เออคือจัง
จ้า
ของเฮา
เฮาเห็นกันแล้วก็จะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โค้งบัดนี้
อืม